ตำรวจบุกรวบ 4 สาวจัดปาร์ตี้ชุดนักเรียนมั่วสุมยาเสพติดพูลวิลล่ากลางเมืองชะอำค่ะ วันที่ 11 มีนาคม 2568 เวลา 1 นาฬิกา พันตำรวจเอกอภิรักษ์เพิ่มชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี พันตำรวจโทธีรพงษ์รักษาเวียง รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจตรีอภิชาติโพธิอะ สารวัตรสืบสวน พร้อมด้วยชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ร่วมกันจับกุมนายการยากรแสงทองอายุ 22 ปี ชาวตำบลหนองขา อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยยึดของกลางยาบ้าจำนวน 120 เม็ด ปัสสาวะ 1 ขวด เงินสดประมาณ 2,000 บาท ขณะนำยาบ้ามาขายให้แก่วัยรุ่นในหมู่บ้าน ริมถนนบ้านหนองเขื่อนหมู่ 2 ตำบลไร่ใหม่พัฒนา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อนนำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหานายกัลยากรครอบครองยาไอซ์น้ำหนัก 1.12 กรัม จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เสพสารเสพติดประเภทที่ 1 ยาบ้า ต่อมาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมปาร์ตี้ยา เปิดเพลงเสียงดังภายในบ้านพักพูลวิลล่าแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงนำกำลังชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบหญิงสาวอายุ 35-40 ปี 1 นางสาวชริตามณีจันทร์อายุ 30 ปี 2 นางสาวสุธิดาตั้งจันทึกอายุ 29 ปี 3 นางสาวนุชรีพงสุขอายุ 31 ปี และ 4 นางสาวสรัญญาอิ่มใจอายุ 26 ปี จำนวน 4 ราย กำลังมั่วสุมปาร์ตี้ยาเคภายในบ้าน เข้าตรวจสอบพบยาเคจำนวน 3 ถุง น้ำหนักประมาณ 3.38 กรัม จึงควบคุมตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำ เบื้องต้นตรวจพบเสพสารเสพติดยาเคในร่างกายนางสาวนุชรีพงสุข และนางสาวสรัญญาอิ่มใจ พร้อมแจ้งข้อหานางสาวชริตามณีจันทร์และนางสาวสุธิดาตั้งจันทึกอายุ 29 ปี ครอบครองยาเคจำนวน 3 ถุง รวมน้ำหนัก 3.38 กรัม ก่อนนำตัวทั้งหมดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป